การจัดการเรียนรู้โครงงานคณิตศาสตร์โดยสอดแทรกกิจกรรมในรูปแบบโครงงาน โครงงานเป็นกิจกรรมที่ผู้เรียนสนใจศึกษาค้นคว้าขึ้นเองเป็นพิเศษ ภายใต้การให้คำแนะนำเสนอแนะแนวทางของครู ซึ่งการจัดทำโครงงานผู้เรียนจะต้องอาศัยทักษะและกระบวนการทางคณิตศาสตร์ ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนตามปกติ โดยมีจุดประสงค์ให้ผู้เรียนได้เพิ่มพูนความรู้ ความเข้าใจในบทเรียน และเชื่อมโยงความรู้ผ่านการทำโครงงาน และจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานคณิตศาสตร์ แบ่งเป็นขั้นตอนใหญ่ ๆ ได้ดังนี้ ขั้นที่ 1 ขั้นตอนของการเริ่มเรียนรู้สู่โครงงานเบื้องต้น ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหรือกิจกรรมทางคณิตศาสตร์ โดยให้นำเสนอในรูปแบบโครงงานอย่างง่าย ฝึกการตั้งชื่อโครงงาน กำหนดจุดประสงค์ของโครงงาน หรือระบุหัวข้อของเนื้อหาสาระคณิตศาสตร์ที่เกี่ยวข้อง และเขียนรายงานผลการดำเนินงานที่สอดคล้องกับจุดประสงค์ ในขั้นตอนทั่วไปของการจัดการเรียนรู้คณิตศาสตร์ สามารถสรุปได้ดังนี้ 1. นำเข้าสู่บทเรียน 2. นำเสนอเนื้อหาใหม่ 3. เสริมสร้างความเข้าใจ 4. นำไปใช้ ฝึกทักษะและทบทวน กิจกรรมการเรียนรู้คณิตศาสตร์ตามขั้นตอนข้างต้น สามารถสอดแทรกกิจกรรมโครงงาน โดยปรับเปลี่ยนและเพิ่มเติมส่วนท้ายของกิจกรรมการเรียนรู้ ในขั้นของการฝึกทักษะและทบทวน ด้วยการให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด หรือกิจกรรมที่สอดแทรกแนวคิดของการจัดทำโครงงาน โดยแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่ม กลุ่มละ 3-4 คน ให้นำเสนอในรูปแบบโครงงานอย่างง่าย ซึ่งสอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ ให้มีองค์ประกอบที่สำคัญของการเขียนรายงานการทำโครงงานเพียง 3-4 ส่วน องค์ประกอบที่สำคัญของการเขียนรายงานโครงงานนั้น ในขั้นตอนของการเรียนรู้เบื้องต้นนี้ประกอบไปด้วย ชื่อโครงงาน ผู้จัดทำโครงงาน จุดประสงค์ สาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ที่เกี่ยวข้อง และผลการดำเนินงาน ขั้นที่ 2 ขั้นตอนของการฝึกฝน เติมสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ที่เกี่ยวข้อง และระบุวิธีการดำเนินงาน หลังจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นการเปิดโอกาสให้นักเรียนมีอิสระในการคิดในขั้นตอนแรก ผู้สอนสามารถฝึกให้นักเรียนนำเสนอในรูปโครงงานอย่างต่อเนื่อง โดยเพิ่มเติมความละเอียดของเนื้อหาสาระคณิตศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับโครงงาน และเพิ่มการเขียนวิธีดำเนินงานสั้นๆ ในการจัดทำโครงงาน โดยให้เขียนต่อจากจุดประสงค์ ก่อนที่จะแสดงผลของการดำเนินงาน ขั้นที่ 3 ของการสอดประสานทำโครงงานที่สมบูรณ์ ในขั้นตอนนี้ผู้สอนควรเปิดโอกาสให้นักเรียนได้จัดทำโครงงาน ที่มีองค์ประกอบครบถ้วน เป็นโครงงานที่สมบูรณ์ ชัดเจน ที่ต้องใช้ความคิดและเวลาพอ